สำหรับคนที่ทำอาหารเช้าที่บ้าน ต้องมีซึ้งสแตนเลสนี้ รูไอน้ำละเอียด นึ่งไข่ได้เร็ว ไข่ไม่แตกและปอกง่าย ใช้มันนึ่งข้าวจะอร่อยกว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหลายเท่า นึ่งหมั่นโถซาลาเปามันเทศข้าวโพดก็ไม่มีปัญหา มีที่จับกันความร้อน หยิบจับสะดวกมาก ยังสามารถใช้เป็นตะกร้าสำหรับล้างน้ำ ล้างข้าวล้างผักก็ได้ ยังสามารถใช้เป็นจานผลไม้ได้อีกด้วย คนฉลาดในกรุงเทพใช้กันหมดแล้ว ซึ้งนี้สามารถทำให้กระทะเป็นซึ้งได้ทันที ตอนผัดผักก็สามารถนึ่งหมั่นโถไปด้วย ไม่ต้องใช้หม้อเพิ่ม รูไอน้ำสแตนเลสละเอียด ร้อนเร็ว นึ่งไข่หรืออะไรก็สะดวกและรวดเร็ว ใช้กับกระทะทุกชนิดในบ้านได้ ครั้งหนึ่งนึ่งได้พอสำหรับทั้งครอบครัว ล้างง่าย ที่สำคัญมีหลายขนาด ใช้ได้กับหม้อใหญ่หม้อเล็ก รูไอน้ำละเอียด ร้อนเร็วและสม่ำเสมอ วัสดุสแตนเลส ทำความสะอาดง่าย ใช้ง่ายและสะดวก แค่ใส่ลงบนกระทะ กระทะก็จะกลายเป็นซึ้ง ตอนทำอาหารก็สามารถนึ่งหมั่นโถไปด้วย โดยเฉพาะตอนเช้า ใช้นึ่งอาหารเช้าสะดวกมาก มีหลายขนาด เหมาะกับกระทะส่วนใหญ่ วัสดุสแตนเลสหนา แข็งแรงทนทาน ไม่ใช้ก็สามารถใช้เป็นตะกร้าสำหรับล้างน้ำได้ ล้างผักผลไม้ ล้างง่าย ต้องมีติดบ้านทุกครัวเรือน